สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคืนนี้ก็จะมีนะคะ เทคนิคนะคะ วิธีการ เริ่มต้นนะคะ
เมื่อไหร่น้ำมูกมันจะหายเนี่ย
ขายออนไลน์ แล้วทำยังไงให้เราขายได้นานขายดีมากขึ้นมากขึ้นนะคะ
เดี๋ยวไปแปรงฟันให้พ่อก่อนลูก
อาจจะแสงไม่ได้เป็นใจนะ เปิดแสงก่อน แต่ก่อนจะ
เดี๋ยวคุยแม่ลูกไป
ก่อนจะมาแบ่งปันนะคะ
เอออยากนอนก็อยากนอน
จากประสบการณ์ ตัวเองนะ อ่า ที่ขายมาหลายปีแล้วเราก็ขายดีนะคะ แต่เป็นคนหนึ่งที่ลงมือทำค่ะนะคะ <laughs> ลงมือทำค่ะ ถ้าเราไม่ลงมือทำ เราจะขายดีได้ยังไง งง
เรียน นี่ครับ โอ้ ทำไมให้กูโมโหตลอดเลยวะจะไป เอ๊ะ หลบดิ ฟาดหนักนักแรง
อะไรอ่ะ อะไร โอ้ย
กินก่อนนะ เนี่ย สมมุติว่าเราขายดีท็อกใช่ไหม หรือขายยาลดน้ำหนัก ยาเราดีใช่ไหม เราก็กินค่ะ ถ่ายรูปของกินอยู่ของกินกินสารพัด แล้วก็กินยาด้วย พอถึงถึงเป้าหมายเราคือสามเดือนหรือเท่าไหร่เนี่ยผอมลงใช่ไหม เออ แล้วก็ เห็นผลลัพธ์แล้วก็พูดเลยขายเลยทีเนี้ย หรือว่าหนึ่งเดือน กินแล้วเราผอมลง คนดูก็แบบจะตกใจว่าเฮ้ยนี่เรากินเยอะนะเว้ย
เวนครับ
แต่ทำไมเรายังผอมเราสุขภาพดีอยู่อะไรเงี้ย
ว่านปากนี้เห็นได้ไหม
ไปแปรงฟันก่อน เฮ้ย
กินยำแหนมกัน
อยากอยู่กับพ่อไหม
อย่าให้ใครเขามาดูถูกเราบ้าง
แค่นี้มึงขี้เกียจเลย
เป็นคนแบบนั้นแบบนี้ไม่สำเร็จหรอก มันไม่จริง ไม่ได้ขายของออนไลน์อ่ะ กว่าจะขายดีได้ ผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านแม้กระทั่งแบบเขาเป็น dealer อะ รายใหญ่แล้วแบบเขาเห็นพวกตัวแทนย่อยเขาก็พูดดูถูกว่าเราอย่างนี้ทำไม่ได้หรอกอย่างนี้ พี่ก็พิสูจน์ให้เขาเห็นนะว่า กูทำได้แล้วนะ เดือนละห้าร้อยซอง เจ็ดแปดเดือน คำเราเอาคำดูถูกอ่ะ ของคนอ่ะ มาเป็นแรงผลักดันเรา
ไหนทุกคนให้ลงมา
เพื่อจะทำให้เรามียอดขายที่ปังมากขึ้น แล้วมีเงินเก็บมากขึ้น ประสบความสำเร็จให้ได้มากขึ้นนะคะ เริ่มต้นการขายออนไลน์เนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ
ให้ฟันหมูขี้เกียจจะทำอะไรกินได้
ไม่ได้ยากเลยค่ะทุกคนง่ายมากใช้แค่โทรศัพท์กับเน็ตเท่านั้นเองนะคะ แค่เราใช้สินค้าให้มันเห็นผล แล้วเราก็ออกมาขายตามความเป็นจริงว่าเราใช้ยังไงยังไง แค่นั้นมันจะขายได้เลย หรือคุณจะออกมาสร้างตัวตน ขายเขาเรียกว่าขายตัวเองขายคุณค่าตัวเองก็ได้ ขายจากความจริงว่าเราดีแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หมอนหมอน
แต่เรื่องนั้นพี่ก็ยังไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นนะคะ พี่เก่งเน้นการโพสต์แคปชั่น
กูจะไม่ซื้อให้มึงอีกเลยมึงทำแบบนี้นะ ได้ตังค์
เจาะจงตรงปัญหา ของลูกค้าแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าเฉพาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับตัวพี่เองที่ขายมาหลายปีเนาะพี่ขายครีมขายสบู่ขายดีท็อกอะเริ่มจากการที่เราใช้เห็นผลแล้วพอมาขายปุ๊บเราก็แล้วก็ศึกษารายละเอียดสินค้าแต่ละแบรนด์ข้อมูลส่วนผสมข้อดีข้อเสียของการใช้สินค้ากินสินค้าผลข้างเคียงทำไมสาเหตุอะไรผู้หญิงถึงเป็น ถ้าขายพิงเลดี้ใช่ไหมพี่ก็จะไปศึกษาเพิ่มเติมว่าทำไมผู้หญิงถึงเป็นตกขาวล่ะทำไมไม่หายจากอาการตกขาวสักทีพี่ก็ไปดูใน YouTube ไปดูที่ครูเป็นเป็นหมอที่เขาเจาะจงเข้ามาสอนเออ เราก็รู้เลยว่า สาเหตุนี้นี่เองที่แบบผู้หญิงส่วนมากทำไมเป็นตกขาวไม่หายขาดต่อให้กินต่อให้รัก บางทีแบบบางทีโฆษณาเวอร์วังว่ามันหายขาดแค่ล้างมันก็แค่บรรเทาแค่อาทิตย์สองสามอาทิตย์แต่ถ้าเรากินของหมักของดองของหวานมากจนเกินปริมาณมันก็กลับมาเป็นอีกอะนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถอธิบายให้ลูกค้าได้ได้เข้าใจอะนะคะถ้าเรานอกจากเรารู้รายละเอียดสินค้าแบรนด์แล้วเราต้องศึกษา อย่างอื่นให้มันกว้างด้วยนะคะเออนะคะเวลาเราขายสินค้าเนาะอันดับแรกนี่แหละง่ายๆทำแค่เนี้ยแล้วก็โพสต์ขาย ระหว่างวัน ถ้าเราทำงานประจำเราจะแบ่งเวลายังไงตื่นเช้าหน่อย เพื่อเราจะทำให้เรามีเงินมากขึ้น ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเลิกงาน นี่แหละเวลาการขายของคนทำงานประจำคนที่เลี้ยงลูกเราคนเลี้ยงลูกสบายมาก ที่จะหาเงินช่วยแฟนได้เอาเวลาเออก็ตื่นเช้าเหมือนกันหรือช่วง ที่ลูกหลับ หรือบางที โพสสักสี่ห้าโพสแล้วก็ไปทำงานบ้าน ให้เรียบร้อยหรือบางทีตื่นเช้าทำเสร็จแล้วก็ รัวโพสขายของ คนที่เป็นแม่บ้านเนี่ย เลี้ยงลูกเนี่ยจะมีเวลาเยอะมากกว่าคนอื่นเวลาคนเราไม่เท่ากันคนเล่นโทรศัพท์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็เฉพาะเจาะจงหากลุ่มเป้าหมายของเราอะที่เขาอยู่กับโทรศัพท์อย่างพี่นิดพี่นิดก็เน้นหาแม่บ้าน คนที่มีลูกหรือบางทีคนทำงานโรงงานอะไรเงี้ยกลุ่มเป้าหมายเรา หรือคนอายุประมาณเราที่เขาจะมีปัญหาคล้ายๆกันกับเราหน้ามันหรือเป็นสิวคล้ายๆเราอะไรเงี้ยถ้าเราขายสบู่เนาะเออ เวลาเราขายเราก็จะขายได้ง่ายแต่เวลา เราแอดเพื่อนเข้ามาแล้วนะเราอย่าเหมือนไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่ะให้เราแบบไปทักทายกับเพื่อนบ้างไม่ใช่มัวแต่โพสต์ขายของเพื่อจะให้เขารู้จักเราพอเขารู้จักเรามากขึ้นเขาก็จะมาส่องเราทีเนี้ยเขาก็เออแม่ค้าคนนี้เพื่อนคนนี้น่ารักจังเลยรู้จักมา ใส่คอมเมนต์อะไรให้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะบางทีอ่ะ อย่าเรายังไม่รู้จักเขาเราเขายังไม่รู้จักเราเขาอาจจะยังไม่รู้สินค้าเราเขาไม่ซื้อใช่ไหมแต่พอเขารู้จักเราไปนานๆเออเขาเห็นว่าเราขายเออเนี่ยเราก็มีปัญหาเหล่านี้เขาอาจจะมาซื้อของเราก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราทำเพื่อไม่ได้หวังผลว่าเขาจะมาซื้อเราหรือเปล่าแต่เราเพื่อให้สร้างความสัมพันธ์ที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ บรรยายสินค้าคิดแคปชั่นโพสต์ส่งของรับตัวแทนแพ็คของส่งของทำวนไปทำอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเองแต่ขยันทำหน่อยนะคะแคปชั่น เน้นคอนเทนต์แรกหัวหลักก็คือแบบถ้าเราเขียนคอนโพสต์แรกนะ โพสต์ให้โดนใจอะนะคะคอนเทนต์แรกนะให้เขาสะกดตาเฮ้ยเรามีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะคุณจงเป็นนักปิดการขายค่ะอย่าเป็นแต่นักขายนะคะ ให้ลูกค้ารู้ด้วยว่าเนี่ยเขากำลังเป็นสมมติว่าเขาเป็นปัญหานี้อยู่อ่ะเขามาเจอพอดีอ่ะเขาหายแน่นอนอาการเราเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องให้ คนที่ซื้อเห็นปัญหาของเขาด้วย ถ้าเขาไม่รู้ปัญหาเขาก็แก้ปัญหาเราก็แก้ปัญหาให้เขาไม่ได้จริงไหม
ไม่เอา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 
เออนะคะเนี่ยวิธีการเขียนแคปชั่น
ไม่เอาจะไปทำอย่างนั้นลูกไม่เอา
แล้วก็ใส่รายละเอียดดีๆไปเลยจริงๆการโพสต์เยอะไม่ใช่ว่าจะทำให้คนเห็นเยอะนะการโพสต์ดีเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
สี่โพสต์อะไรเงี้ย ในหนึ่งวันของการสำหรับใครที่ทำงานประจำ แต่ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็โพสต์เยอะ
เอาไปให้แม่มึงเก็บ
เพราะว่า
แดดนะทีนี้
เวลาเขามาส่องเจอเราอ่ะ อย่างน้อยเขาเลื่อนดูเลยอะรายละเอียดดี สินค้าตัวนี้ทำไมมันน่าน่าใช้จังเลย เขาก็อยากจะใช้อ่ะ ถ้าเราโพสต์รายละเอียดไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ไม่ให้แบบว่าโพสต์ติดกันปุ๊บปุ๊บมันไม่น่าอ่านมันรก แต่คอนเทนต์แรกให้ดูโดดเด่นที่แบบจูงใจเข้ามา ที่เหลือก็ เว้นมาสักระยะหนึ่ง สองคอนเทนต์แล้วสามคอนเทนต์ลงมาลงมา อะไรอย่างเงี้ยวิธีการเขียนโพสต์ หรือบางทีไปรีบรีบเขาก็เขียนเยอะเหมือนกันนะ <laughs> แหละ แต่ว่ามันมันรกไปแต่อย่าอย่าเขียนอย่าเขียนแคปชั่นให้มันรกไป ให้แบบ เออเขามาเจอปุ๊บเขาสะดุดตาเขาเลยอะ อะไรอย่างเงี้ย หรือโพสต์ถึงความขาดแคลนโอ้ยเดี๋ยวในวันนี้น่ะ ครีมจะหมดแล้ว ที่ทาเต่าจะหมดแล้ว หรือแบบ สบู่ล้างหน้าจะหมดแล้วอ่ะ มีใครมีตัวช่วยดีๆไหม เพื่อให้เขามาเม้นเราให้มีคนเห็นเยอะๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พี่นี่ก็ไม่เคยทำแต่พี่ไปเรียนมา พี่ก็ ลืมเหมือนกันบางทีเดี๋ยวนึกนึกขึ้นมาได้เราเลยอยากจะมาบอกมาแบ่งปันนะคะ เสียงมันมืด
ลงมา
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่น้องนะ เพิ่งเราเพิ่งทำคลิปนี้ตั้งใจทำ แล้วก็ขายของไปด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของพี่นิด แล้วก็ จะพยายามเรียนรู้แล้วก็จะเอามาแบ่งปันนะ จริงๆส่วนมากจะมาแบ่งพี่นิดตั้งใจกับตัวเองว่า
ลงมาสิ ลงมาลงมา
พี่หาตัวเองเจอละ พี่จะ
ใจเย็นเทียบ
มาสอนในในสิ่งที่ตัวเองมีและประสบความสำเร็จ
ลงมาข้างล่าง
แล้วก็เคยที่ทำได้ เอาแบ่งเฉพาะสิ่งที่ทำได้ แล้วก็ เหมือน เราให้ด้วย เราขายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะขายคนเดียวค่ะ เราก็อยากจะมี ตัวแทนเนาะ เออ นะคะ ให้ตัวแทนได้มีรายได้ไปด้วยกัน มีเงินมากขึ้นไปด้วยกัน ก็ขอบคุณนะคะ หนึ่ง การกดติดตามขอให้เราได้เจอกันค่ะนะคะ สำหรับใครนะคะ ที่คิดว่า เฮ้ย นั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านทำงานประจำ มันถึงเวลาแล้วอะ ที่เราจะมีเงินมากขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น เพื่อจะทำให้เรามีอิสรภาพในชีวิต แต่จริงๆแล้วตามความเป็นจริงของพี่นิดนะคะ ถ้าวันหนึ่งอะเราเรียนรู้แล้วเราไม่ลงมือทำเลย เราไม่ไม่ขยันไม่ ทำอะไรเลยอะพี่ว่าเงินมันไม่มานะ แต่ถ้าเรา ทำอะ โพสต์ขยันโพสต์ ขยันรีวิว
อืม
หาคอนเทนต์ดีๆมาทำเพจตัวเอง
ลงมา
คอนเทนต์ YouTube ตัวเอง แต่พี่นิดไปเรียนรู้กับโค้ชแบงค์มา โค้ชก็บอกว่าให้ทำสินค้าตัวเองให้แตกต่างจากคนอื่นน่ะนะคะ พี่ก็จะลองคิดดูว่าเราจะรีวิวให้แตกต่างจากคนอื่นได้ยังไงนะคะกำลังคิดอยู่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะนะคะ ก็หวังว่าความรู้นี้จะเป็นความรู้ที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มากดติดตามนะคะ กดแค่ครั้งเดียวแล้วก็กดแชร์นะคะ